และนี่จะเป็นครั้งแรกนะครับที่เราขับรถบรรทุก ในบุรีรัมย์ แต่รู้เลยว่าจังหวะของการชิฟเกียร์มันระยะมันจะยาวมาก เราเจอหลุมโอ้
อ่าโอเคโอเคโอเค
ยโอเค โอเค
ซับดีซับดี
รับดี
เออ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ Carsideteam จะมารีวิวรถบรรทุกครับ คันข้างๆผมนี้นี่คือ CP foton aumarkflex รถบรรทุก สี่ ล้อขนาดเล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า เราอยู่กันที่จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อมาทดสอบสมรรถนะกันว่าเจ้าคันนี้ขับจริงเป็นอย่างไร เอาใจช่วยผมด้วยแล้วไปดูคลิปกันครับ บอกแบบนี้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ขับรถบรรทุก สี่ ล้อนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ตัว CP foton aumarkflex เนี่ยจะไม่ได้ติดในเรื่องของกฎหมายรถบรรทุกก็คือเรื่องของจำกัดเวลาการวิ่งเข้าไปในเมืองนะครับ ซึ่งสโลแกนเขาบอกว่าไม่ติดเวลา นั่นหมายความว่าสามารถวิ่งได้ทุกซอกทุกมุมในเมืองนะครับ แล้วก็จะคุ้มหน่อยตรงที่ว่าถ้าเกิดคุณติดตั้งตู้เนี่ยก็จะสามารถจุของอะไรได้เยอะด้วยนะครับ รายละเอียดของสเปคเครื่องยนต์ของตัว CP foton aumarkflex นะครับจะใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรนะครับ พละกำลังที่ให้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะ อันนี้ก็เป็นสเปคในลักษณะของตัวเครื่องที่ติดตั้งมาให้ก็เทียบเท่ากับรถกระบะที่น่าสนใจคือคันนี้แม้ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแต่มี Cruise Control ให้ น่าสนใจนะเนี่ยรถบรรทุกไซส์เล็กอย่างเงี้ยแต่มี Cruise Control ให้ซึ่งก็ถือว่า ให้ความสะดวกสบายมากๆ ราคาค่าตัวเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดแสน ปลายๆ ถึง แปดแสน ต้นๆ แต่อันนี้มันจะแบ่ง สอง อย่างนะครับ ถ้าเป็น เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อันเนี้ยจะไม่มีตู้ก็จะเป็นหัวเดี่ยว ท้ายเปลือย แต่ถ้าเป็น แปดสองเก้า นะครับจะเป็นกระบะแบบพื้นราบนะครับก็คือสามารถเปิดได้ สาม ทิศทางนั่นเอง อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้น แต่ถ้าใครอยากจะติดตั้งตู้ อันนี้ไปสอบถามทาง dealer เอานะครับ ในเรื่องของค่าติดตั้งตู้อะไรต่างๆ นานา อันนี้ มันจะมี detail อีกแบบหนึ่ง ลองไปสอบถามดู เดี๋ยวเราจะต้องไปลองขับกับเจ้ารถบรรทุก CP foton และนี่เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ มาดูกันว่าการขับขี่จริงจะเป็นอย่างไร ตามผมมาเลยครับ บรรทุกเรียบร้อยแล้ว ก็จะแปลกๆนิดนึง โอเค แนะนำ buddy ของผมในวันนี้นะครับพี่เต้ยจาก Car Today ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เหนือสิ่งอื่นใดวันนี้เราขอถอดหน้ากากเพราะว่าเราตรวจ เอ ที เค กันแล้วนะ
ใช่ครับ
เราเราเรายัง อยู่รอดปลอดภัยอยู่นะครับ
อ่าครับ
บอกแบบนี้ว่าในส่วนอุปกรณ์ภายในเนี่ย คือพวงมาลัยนะ ให้คุณดูกล้องมุมนี้นะ มันสามารถปรับได้สี่ทิศทาง ซึ่งมันต้องดึงนิดนึง อันนี้คือยืดเข้า ยืดนี่ อันนี้สูงและต่ำอ่ะผมจะประมาณนี้ เพราะว่าน่าจะเหมาะสุดละ ผมพร้อมละ ในเรื่องของการขับพี่เต้ยพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมครับพร้อม
โอเค ไป
อ่าไปครับ
เป็นครั้งแรกที่ขับรถบรรทุกนะครับ ก็จะเกรงๆนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่ว่าหัวเก๋งอ่ะมันครอบกับล้อพอดี ปกติแล้วเนี่ยผมขับรถกระบะหรือรถประเภทอื่นๆเนี่ย หัวเก๋งจะอยู่เขาเรียกว่า หัวเก๋งจะอยู่หลังล้อ แต่เนี่ยจะอยู่หลังกระบะ <laughs> อันนี้แต่เนี่ยคือหัวเก๋งอยู่บนล้อ
คือ คือหัวเก๋งอะอยู่อยู่บนอยู่บนอยู่เขาเรียกอะไรเครื่องอยู่ใต้หัวเก๋งอะครับอ่าง่ายๆกว่านะครับคือเหมือนกับรถตู้นี่แหละอ่า
แชสซีอ่ะ เออใช่ ใช่ ซึ่งมันมันคนละ
อ่า
feel กันเลยอะและเบรกก็จะอยู่ใกล้กับคันเร่ง
ใช่
ซึ่งแบบ
ใช่ใช่
เป็นเรื่องที่ประหลาดมาก อ่ะ โอเค และนี่จะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เราขับรถบรรทุกในบุรีรัมย์อาจจะขยิกขยักนิดนึง <laughs> ต้องให้เวลา นี่เป็นครั้งแรกเลย แต่รู้เลยว่าจังหวะของของการ shift เกียร์มันจะระยะระยะมันจะยาวมาก
อือฮึ
เพราะรถบรรทุกมันต้องเผื่อในเรื่องของเขาเรียกว่าไงเดียคือด้วยความที่แรงบิดสูงอ่ะแต่ตัวรถถูกเซ็ตมาให้มัน
อ่า
soft เพราะว่า
ใช่
ถ้าเกิดแรงบิดสูงแล้วทุกอย่างต้องต้องหนักเข้าไว้อ่ะมันจะประหลาดประหลาดไง
อ่า อ่า ก็เผื่อไว้เวลาในการแบบว่าปีนป่ายกำลังขึ้นชานชันสูงอะไรพวกเนี้ย
อ่า
คือเขาเวียก็คือเกียร์ลูกเนี้ยก็คือเป็นเกียร์ เอฟ ห้า speed เนี่ย
อืม
เป็นการที่แบบว่าเขาเซ็ตมาเพื่อแบบว่าให้กำลังในการปีนป่ายเนี่ยถือว่าได้ต่อเนื่องนะฮะ
อืม และคือตัวเนี้ยคือเครื่องมันเป็นเครื่องสองสองพันแปด
สองจุดแปดสองจุดแปดอ่าใช่
สองจุดแปด ลิตรอ่าดีเซล
อ่า
เกียร์ห้า speed และเป็นเกียร์ แซด เอฟ อ่า คือความ
อ่า
แซด เอฟ เนี่ยก็คือมันจะมีความไปทดตัวเกียร์สูงให้จัดจ้าน เพราะว่าโอเคเกียร์เกียร์พวกเนี้ยถ้าเกิดเกียร์ห้าแล้วมันแรงมันห้อยอ่ะพอมันห้อยแล้วมันก็จะแปลกๆนะ
อืม
อันเนี้ยเราใช้เกียร์สามแล้วแตะคันเร่งส่งไป
อืม
ก็ได้อยู่นะ
อืม
ผมเสียวจริงๆเวลามอเตอร์ไซค์ขี่ผ่าน ผมเข้าใจความรู้สึกแบบว่าคนขับรถบรรทุกอ่ะคือกระจกมันเยอะมากเพราะว่ามุมมุมบอร์ดเยอะ
อืม
เนี่ยเวลาเราขับหรืออย่างเงี้ยผมต้องพยายามสังเกต เยอะๆ ไม่งั้นอ่ะ
อืม
มันจะมีปัญหา
อืม
ไม่งั้นมีปัญหา
อืม
เอ้ยแต่ขับไปขับมารู้สึกว่ามันก็ขับง่ายนะ
คือจะขับคล่องง่ายๆกับเหมือนกับปิกอัพตอนเดียวอะไรเงี้ยนะอ่า
ใช่ใช่แต่บอกไว้ก่อนว่าความเร็วสูงสุดของรถคันนี้มันจะทำได้หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ใช่ครับ
อ่าพอขับได้ความเร็วหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ต้องสืบหรอกครับว่ารถคันนี้มันเน้นเร็วไหมไม่ได้เน้นเร็วนะ มันเน้นในเรื่องของการใช้งานการขับขี่เป็นหลัก แต่เนี้ยรู้สึกว่าพอขับแปดสิบอ่ะมันจะมันจะมีความ โยโย่หน่อยวิววิวหน่อยพวงมาลัยมันก็จะมีระยะฟรีเยอะแต่ว่าเราจะไม่สามารถคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยพวงมาลัยมันฟรีอย่างไงคือด้วยรถบรรทุกอะธรรมชาติของรถบรรทุกมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
มันจะไม่ได้เป็นแบบรถกระบะ
อืม
รถประเภทอื่นที่เราเคยขับมา
อา ครับ
ต้องต้องเข้าใจตรงนี้เราอาจจะคอมเมนต์ไม่ได้ถูกใจสาวกรถบรรทุกต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาขับรถบรรทุกแนวนี้เฮ้ยแต่พอมาขับเกียร์ห้า speed เดี๋ยวผมลองเหยียบส่งดูแล้วก็ไปเรื่อยๆนะ
อืม
อาจจะด้วยว่าลงเนินด้วยแหละ
<chuckles>
เออประหลาดเว้ยเฮ้ยแต่พอขับไปสักพักหนึ่งในเรื่องช่วงล่างอะเรามีชุดความคิดที่ว่ารถบรรทุกต้องแบบต้องแข็งกระด้างนะแต่คันเนี้ยรู้สึกว่าเออมันตึงๆเว้ยมันไม่ได้ถึงขั้นว่าแข็งแบบแข็งเป๊กอะ
อืม อืม
คือมันมีความ firm ๆแน่นๆของมันอยู่
อืม
เออมันมันไอ้นี่ดีเว้ยมันแน่นดีเนี่ย cruise control อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมอีกกล้องหนึ่งนะเนี่ยแล้วเวลาจะเพิ่มความเร็วก็คือคุณจิ้มอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยเก๋นะเฮ้ยเก๋อยู่เก๋อยู่แอร์เป็นสวิตช์มือหมุนนะฮะก็จริงๆมันก็เป็นรถบรรทุกอ่ะคือถ้าเกิดบอกว่าให้ใส่แอร์ออโต้ <laughs> คือไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่นะ
มันก็จะหรูอีกแบบหนึ่งนะ
ใช่
จะหรูอีกแบบหนึ่งแต่ที่ให้มาก็ถือว่า
ใช่
full mode นะ ก็ทั้ง speed ทั้งอุณหภูมิ ทั้งแหล่งลมทุกอย่าง ไฟฟ้ากระจกหน้ามีให้ครบทุกอย่าง อา
อืม
อา
มีให้ครบ
ก็อย่างที่น้องหนาวเขาพูดไปว่า เออ มี Cruise Control ก็ต้องบอกว่าคันนี้ถือว่าจะเรียกว่าเป็น Best in Class ก็ ก็ได้นะ เพราะว่าคือเป็นเจ้าเดียวที่มี Cruise Control ให้
ใช่
ครับ
เฮ้ยแต่เนี่ยจังหวะที่ผมปล่อยคลัตช์อะคือนุ่มนะ
อืม นุ่มใช่ไหม?
ง่ายเหมือนขับรถกระบะ
อา อา
เนี่ยเหมือนผมใช้แต่แค่ว่าโอเคระยะของการชิปผมอาจจะต้องเยอะนิดนึง
อา กะจังหวะดี ๆ หน่อย อะไรเงี้ยอา
ใช่เนี่ยอันเนี้ยผมอาจยังไม่ชิน
อาๆ
ไม่ต้องตกใจนะ
ๆ ๆอา ๆ
ผมยังต้องแบบว่าต้องต้องหาจังหวะการปล่อยคลัตช์ที่ที่ดีกว่านี้
อา อา
อ่าได้ละอาจจะต้องแบบว่าสักนิดนึงแล้วค่อยเติมคันเร่ง
อา
เนี่ยไหลเรื่อย
ก็ต้องบอกว่าคันนี้เป็นเครื่องของ Cummins นะครับ เครื่อง สองจุดแปดร้อยยี่สิบห้า
ๆอืม
ใช่ไหม
ร้อยยี่สิบแรงม้า
อาร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ แรงบิดที่ สองเก้าห้า นิวตันเมตร ก็ถือว่าเซตมาเนี่ยก็ใช้งานแบบทั่ว ๆ ไป ไม่ได้แบบเน้นกำลังอะไรมากมายนะครับ
อืม
อา
เออมันมันขับง่ายกว่าที่คิดเว้ย
อืม
ส่วนระบบเบรกคันนี้เนี่ยเป็น Air Brake ไม่ได้มันมันเป็นจริงๆแล้วคือมันมีระบบเบรก เอ บี เอส อยู่ในนี้ด้วยแต่ว่าด้วยความที่ว่าพอรถมันมันมีลักษณะคือน้ำหนักมันเยอะอ่าตำแหน่งหัวเก๋ง
ใช่ครับ ใช่
body คือหัวเก๋งอยู่ใต้เครื่องอ่ะน้ำหนักมันจะไปอยู่ตรงด้านหน้าหมดดังนั้นเนี่ยการเบรกของรถบรรทุกจะไม่เหมือนรถกระบะ
ครับ ครับ
ปกติรถกระบะเจออะไรเจออะไรกระทันหันก็เหยียบได้เลยแต่เนี่ยอาจจะต้องเผื่อระยะนิดนึงเฮ้ยแต่ไหลไหลลงเขาดีเว้ย
ใช่ อ่า ในส่วนของมาตรวัดคันนี้ก็จะเป็นมาตรวัดแบบว่ามีจอแสดงข้อมูลต่างๆด้วยนะครับ เป็นแบบ
ใช่ใช่
เป็นตัวเลขอะไรต่างๆจะ
ใช่
จอก็จะใหญ่พอสมควรนะฮะ และ
ตอนเนี้ยอัตราประหยัดที่เราขับกันอยู่เนี่ย มันเป็นหน่วยลิตรต่อร้อยกิโลเมตรเนี่ยมัน สิบจุดแปด
อืม
สิบจุดแปด ถ้าลองคีย์เลขสดๆ มันจะได้เท่าไหร่พี่เต้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อยู่ประมาณ เก้าจุดสองห้า ครับ
เก้าจุดสองห้า ก็ประมาณ
อ่า ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
ประมาณประมาณนี้แหละคือถ้าจะบอกว่าอุ้ยมันมันก็กินอย่าไปเทียบว่ามันคืออย่าไปเทียบเรื่องของรถกระบะกันรถบรรทุกนะ
ครับ
เก้าจุดสองห้า กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย ถ้าในบรรดารถบรรทุกคิดว่าน่าจะประหยัดอยู่นะ
ก็ก็ขอให้เทียบเป็นเป็นกับไซส์เดียวกันก็คือเป็นรถแบบสี่ล้อเล็กดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่า ซึ่งในในคู่แข่งของคันนี้ก็จะมีกันก็คือเป็นเจ้าญี่ปุ่นแหละนะ
อืม
เออ ก็ไม่พวก Isuzu กับ Hino นี่แหละอ่าที่มีทำตลาดอยู่แล้วก็
อืม เฮ้ย
ฟูโซฟูโซด้วยครับฟูโซแคนเตอร์นะฮะ
เอ้ยแต่ชอบเบรกอะเบรกมันมันเหมือนจะเบรกเนี่ย คือในความรู้สึกอะเวลากดอะมันจะมีความแบบว่านุ่มๆอะเหมือนคุณเคยใส่รองเหมือนเคยใส่รองเท้าไอ้ที่มันเป็นแอร์ปะ
อ่า อ่านึกออกนึกออก
สมัยเด็กๆมันจะมีเสียงว่าเฟียบเฟียบเฟียบอะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อารมณ์อารมณ์อย่างนั้นเลย
อ่ารถบรรทุกเนี่ย
จุดบอลมันเยอะ
ตัว body มันใหญ่ แล้วก็จุดมุมอับเนี่ยมันก็เยอะเหมือนกัน
อ่า
ทางโฟตอนก็เลยจัดกระจกมองข้างทั้งรวมกัน
อืม
ห้า บานนะครับ มาให้กับรอบคันเลยนะฮะ ซึ่งถือว่าก็อย่างถ้าผมเป็นคนนั่งอย่างเงี้ย คือ เออ เราก็ยังมองเห็นพื้นถนนนะ เห็นข้างๆอย่าง
อืม
ชัดเจนนะว่า เอ้ย มันจะเจออะไรบ้าง เจอรถสวนมายังไงบ้างอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม
อ่า ครับ
เนี่ยอย่างฝั่งผมเนี่ยมันจะมีทั้งมุมสูงแล้วก็มุมต่ำ
ใช่ ก็คือมีสองบานฝั่งขวานะครับของน้องหนาว แล้วก็ฝั่งผมเองเนี่ยก็จะมีสามบานใช่ว่าซึ่งสองบานเนี่ยคือจะเหมือนกับฝั่งคนขับ
อืม
แต่ว่าฝั่งผมจะมีพิเศษที่ว่าฝั่งตรงเนี้ยจะติดอยู่บนประตูครับซึ่งสามารถมองมองพื้นถนนได้ชัดเจนนะครับ
อืม รอบสูงแล้วอ่ะลองใส่ห้าดูดิ เฮ้ยพอใส่ห้าปุ๊บเรี่ยวแรงมีอยู่นะ ต่ำกว่าสองพันตอนนี้อยู่พันแปด
อ่า มันไม่ตกอะแต่เออล้อผมเออเรี่ยวแรงยังไม่ตกอะ
แต่แล้วพอเหยียบลึกนิดนึงเออเฮ้ยแรงแรงแรงโฟลมาเว้ย
อ่า ยังมีอยู่นะครับ
อ่าเราก็ต้องเหยียบนิดนึงแต่แต่เบรกอะรู้รู้จังหวะแล้วว่าถ้าเกิดวิ่งอย่างเงี้ยรู้สึกว่าถ้าพื้นมันไม่ได้เสมอกันมาจะมี
ครับ
เอียงกระเทเล่อยู่
ครับ ใช่ครับ
แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่ารถไอ้รถบรรทุกคันนี้คือมันเป็นรถบรรทุกสี่ล้อเล็ก ซึ่งจริงๆแล้วในตามกฎหมายเนี่ยใบขับขี่รถโดยสารทั่วไปเราสามารถขับได้ถูกไหม
ใช่ครับใช่
รถรถประเภทนี้แต่ว่า
ใช่ใช่
รถที่เป็นประเภทสี่ล้อต้องเป็นรถบรรทุกหกล้อขึ้นไปต้องทำใบขับขี่แบบรถบรรทุก
ใช่ ใช่ครับ เป็นอีกเฉพาะทางหนึ่ง ก็คือง่ายว่าถ้าเป็นสี่ล้อเล็กไม่ติดเวลาเนี่ยครับ ก็การจดทะเบียนจะเป็นแบบทะเบียนเป็นแบบรถปิกอัพแบบตอนเดียวแคปอะไรอย่างนี้คือเป็นแบบว่าสีพื้นอะไรพื้นสีขาวตัวอักษรสีเขียวนี่แหละครับ
ถ้าเป็นรถบรรทุกที่ใหญ่ขึ้น
อ่าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
หกล้ออ่าอันเนี้ย
จะเป็นตัวเลขเป็นตัวเลขไปอะไรเงี้ยครับ ใช่
อันเนี้ยก็จะต้อง
อ่า
เขาเรียกว่าจดทะเบียนอีกหมวดหนึ่งแล้วก็ทำใบขับขี่ก็ต้องเป็นใบขับขี่อีกหมวดหนึ่งอีก
ใช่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 
อ่าเราเจอหลุมโอ้
อ่าโอเคโอเคโอเค
ยโอเค โอเค
ซับดีซับดี
สับดี
เออซับดี
ไอความตึงตังอ่ะมันจะไม่ได้แบบ คือคือคุณลองนึกภาพว่ามันโอเคมันจะอยู่ในความแข็งแต่ว่ามันจะเป็นแข็งแบบคือมันไม่ได้แข็งเป๊กอ่ะ
อืม
มันมันตึงมันแน่นๆ
คือมันมีช่วงช่วงช่วงกึ่งกลางระหว่างคือความตึงกับความความนุ่มอะไรเงี้ยนะเอออ่าอ่า
ใช่ใช่ เราถึงอนุสาวรีย์รหนึ่งนะครับเราจะลองดูในเรื่องของความคล่องตัว
ครับ
โอเค ปิดไฟก่อน วนๆไปเรื่อยๆ อยู่ในเกาะไหนไปก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องระลึกไว้เสมอนะครับเวลาขับรถบรรทุกเนี่ยคือ ไออาการโยนตัวทั้งหลายเนี่ยมันจะชัดมาก ด้วยความที่ว่ารถมัน คือเวลาวิ่งตรงๆเนี่ยมันจะมั่นคงแต่พอเวลาเราโยกพวงมาลัยปุ๊บเนี่ยรู้เรื่องทันที
อืม อืม มันก็จะโคลงๆบ้างนะ
ดังนั้น ใช่ดังนั้นเวลาใช้พวงมาลัยอ่ะอันนี้อย่าหักกระทันหัน
อ่า
ค่อยๆ
ครับ
เพราะรถมันมีโมเมนตัมด้วย
อ่าใช่
เออเนี่ยแหละ อันนี้เป็นการขับแบบ เรียกว่าเป็นความรู้สึกแรกเป็นครั้งแรกที่ได้ขับรถบรรทุกนะครับแล้วก็เดี๋ยว ไป จริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าถ้าในมุมมองผมมาสรุปนะ คือในเรื่องของพละกำลังเนี่ยถือว่าหายห่วงแม้ว่าแรงม้าจะไม่ได้สูงมากนะครับ แต่สิ่งที่เรารู้สึกได้ก็คือว่าการขับขี่และการใช้งานเนี่ยถือว่า ไม่แตกต่างจากรถกระบะมันอาจจะด้วยทัศนวิสัยที่มันจะประหลาดประหลาดนิดนึงแล้วก็ความคุ้นเคยในการขับอ่ะคือคุณอาจจะต้องปรับในเรื่องของตำแหน่งการนั่งตำแหน่งการขับและ การ ละเมียดละไมกับมันนิดนึงคือมันต้องนุ่มนวลอ่ะคุณอย่าเพิ่งไปแบบว่ากระโชกโฮกฮากอ่ะเพราะว่า
อืม อืม อืม
ด้วยความที่รถมันค่อนข้างใหญ่
อืม
เนี่ยแหละรู้สึกเลยรู้สึกเลยว่าเออขับจริงๆอย่างง่ายถ้าถามว่าอะไรที่อยากจะให้เพิ่มอ่ะผมว่า ยู เอส บี เพราะด้วยยุคสมัยเนาะยุคสมัยอ่ะมันต้องมี ยู เอส บี ในเรื่องของการชาร์จอย่างน้อยสักสักสองช่องสามช่องก็ยังดี
อืม
กล้องติดหน้ารถก็ก็สำคัญเพราะว่า ยุครถบรรทุกประมาณเนี้ยเวลาที่ไปทำกิจการอย่างเช่นขับไปที่หนึ่งไปที่หนึ่งมันจะได้ record และได้ดูว่าเออในแต่ละที่อ่ะเขาไปที่นั่นมีอะไรบ้าง
อืม อ่าครับ
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็น option ที่อยากให้มีเพิ่มส่วนอื่นๆผมว่า
อ่า
ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าขับง่ายกว่าที่คิด
อืม
นั่นแหละครับนี่คือการลองขับรถ CP foton aumarkflex นะครับกับ Carsideteam นะครับขอบคุณพี่เต้ยด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และเดี๋ยวพี่เต้ยจะขับคันนี้ต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากดูมุมมองของพี่เต้ยนะครับในเรื่องของการขับก็ไปดูได้ที่ช่อง
อ่า
Car Today ฮะ
ครับ
นี่คือการลองขับ CP foton aumarkflex นะครับ บอกแบบนี้ว่านี่เป็นการขับรถบรรทุกครั้งแรกของผมนะครับ อาจจะมีผิดพลาดขัดข้องอะไรก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับ แต่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งเราได้รีวิวแล้วก็ได้สัมผัสทดสอบกันจริงๆในถนนบุรีรัมย์นะครับ สำหรับใครที่สนใจรถบรรทุก สี่ ล้อนะครับ คันข้างหลังผมนี้สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ผู้แทนจำหน่าย CP foton อย่างเป็นทางการนะครับ แล้วเราขึ้นรายละเอียดไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ลอง search ดูนะครับ CP foton นะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปในวันนี้นะครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของ Carsideteam ฝากกดติดตามได้ทุกช่องทางนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการลองขับรถในครั้งต่อไปครับ